ตรัสสอนไว้ในเรื่องของการทำบุญไว้ว่า บุคคลใดทำบุญด้วยตนเองนะบุคคลใดทำบุญด้วยตนเองไม่ชักชวนคนอื่น นะถ้าเกิดในชาติต่อไปก็จะร่ำรวยโภคทรัพย์ แต่ขาดเพื่อนขาดบริวารสมบัติ ถ้าดีแต่ชักชวนเขาแต่ไม่ทำ ชาติต่อไปจะมีเพื่อนมากแต่ตัวเองจน นะแต่ตัวเองจน ถ้าทำบุญด้วยตนเองด้วยชักชวนผู้อื่นด้วย จะรวยด้วยและมีพรรคพวกมากมายมีพรรคพวกมากมาย อ่านมาถึงตอนนี้แล้ว ลองมาพิจารณาดู ก็ได้ว่า นะลองมาพิจารณาดูก็ได้ว่าเป็นจริงหรือไม่ นะลองสังเกตคนที่อยู่ รอบๆตัวเราว่าเป็น นะลองสังเกตคนที่อยู่รอบๆตัวเราว่าเป็นอย่างที่พระพุทธองค์ ได้ทรงตรัสสอนไว้หรือไม่ประเภทรวยแต่ไม่มีเพื่อนเคยเห็น นะประเภทรวยแต่ไม่มีเพื่อนเคยเห็น เคยได้ยินมาหรือไม่ นะประเภทรวยแต่ไม่มีเพื่อนเนี่ยเคยได้เห็นได้ยินมาหรือไม่ ประเภทเพื่อนเยอะแต่ จนแสนจะจนมีหรือไม่ ประเภททั้งหลาย ประเภททั้งรวยทั้งมีเพื่อนมากมาย ทำอะไรทีก็มีคนมาช่วยเพราะ รู้จักคนเยอะ ในบรรทัดสุดท้ายนั้นสำคัญมากขอให้เราลองมาพิจารณากันดู ถ้าทำบุญด้วยตนเองด้วย ชักชวนผู้อื่นด้วยชักชวนผู้อื่นด้วย รวยด้วยนะมีพรรคพวกมากด้วยเรื่องนี้สำคัญมาก เรื่องนี้นั้นสำคัญมากเพราะ <coughs> สายใยแห่งบุญที่เชื่อมคนที่ทำบุญร่วมกันมานั้น จะทำให้การทำงานใดๆ การค้าขายใดๆนั้นสำเร็จได้โดยง่ายเพราะมีบุญกลุ่มบุญนำอยู่บุญกลุ่มบุญนำอยู่ เปรียบเหมือนกระแสน้ำนะ เปรียบเหมือนกระแสน้ำเปรียบเหมือนกับกระแสน้ำถ้าไหลมาจากที่เดียวกัน ถ้าไหลมาจากที่เดียวนั้นอาจจะมีพลังน้อย แต่ถ้าไหลมาจากหลายสายรวมกันก็จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครต้านทานได้ วิบากกรรมไม่ดีที่มีกำลังน้อยกว่า วิบากกรรมไม่ดีที่มีกำลังน้อยกว่าไม่มีทางต้าน ไม่มีทางต้านกรรมดีที่ใหญ่กว่าได้เลย เมื่อไม่มีอุปสรรคขัดขวางงานที่ทำนั้นก็เกิดผล ดีได้ง่ายดาย ในบริษัทใหญ่ หรือองค์กรใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในการทำมาค้าขายนั้น ขอให้สังเกตกันเถอะว่าคนในบริษัทนี้ชอบทำบุญกันทั้งนั้น เวลาไปทำบุญกันก็จะไป นะเวลาไปทำบุญกันทีจะไปหรือทำกันเป็นหมู่คณะ บุญที่ได้ จึงเป็นบุญ กลุ่มใหญ่ และส่งผลได้มากอานิสงส์ บุญนั้น เป็นแรงผลักดันที่จะยิ่งใหญ่ ที่ทำให้บริษัทหรือองค์กรนั้นเจริญแบบรวดเร็วรวยเอารวยเอา องค์กรไหนมีปัญหา บอกได้คำเดียวว่าให้รีบทำด่วน นะองค์กรไหนถ้ามันมีปัญหาเนี่ยบอกให้ได้คำเดียวว่าให้รีบทำด่วนอันนี้ก็ นะ เป็น อานิสงส์ของการทำทานโยมก็นำมาบอกกับญาติโยม จะได้ว่าในเรื่องของนะ นิทานกตัญญูร้อยเรื่องเรื่องที่44นะวันนี้พระที่วัดอุตภเปาบิณฑบาตตามปกติทุกสายนะโยมนะ วันนี้พระที่วัดอุตภเปาบิณฑบาตตามปกติทุกสาย ขออนุโมทนากับ ร้าน อินตมะพันข้าวนะได้นำรถยกมายกนะพญานาคให้อยู่นะหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวยกขึ้นเดี๋ยวยกลงอะไรนะโยมนะบางทีทำสีแล้วก็มายกขึ้นแท่นให้อะไรขออนุโมทนา ร้านอินตมะพันข้าวโยม นะ เจตนะนายบุญเจตนะนางปิยนุชอินตมะนะโยมอนุโมทนาด้วย อนุโมทนากับ อ้าวขออภัยนิทาน กตัญญูร้อยเรื่องเรื่องที่44มานพผู้โง่เขลา มานพผู้โง่เขลา หลงมนทนงตนว่ารู้เท่าเทียมอาจารย์ นะ หลงมนทนงตนว่ารู้เท่าเทียมอาจารย์ฟังให้ดีมานพผู้โง่เขลา หลงมนทนงว่าทนงตนว่ารู้เท่าเทียมอาจารย์ ครั้งอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์นะครั้งอดีตกาลเนี่ยพระโพธิสัตว์คือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย เคยเกิดในตระกูลพราหมณ์ เจริญเติบโตแล้วศึกษาพระเวทจบต่อมาก็เป็นอาจารย์สอนมนต์ ต่อมาก็เป็นอาจารย์สอนมนต์สอนพระเวทนะ สามแก่มานพ500 คน นะเป็นอาจารย์สอนพระเวทสอนมนต์แก่มานพ500 คน เมื่อใกล้เรียนจบพวกมานพก็ทดสอบความรู้ในมนต์ที่เรียน พร้อมทั้งศิลปวิทยาต่างๆที่อาจารย์สอนให้ พวกเขาเกิดความมานะถือตัวกันขึ้นว่า อาจารย์รู้อะไรพวกเราก็รู้สิ่งนั้น อาจารย์กับพวกเรารู้ไม่แตกต่างกันรู้เท่าๆกัน นะ บางทีโดนอาจารย์สอนแล้วพอมีความรู้ก็คิดว่าโอ้เราเนี่ยรู้เท่าอาจารย์แล้วนะ บางทีคิดว่าเก่งกว่าอาจารย์นี่ก็มี นะ อาจารย์รู้อะไรพวกเราก็รู้สิ่งนั้นอาจารย์กับพวกเรา รู้ไม่แตกต่างกัน รู้ไม่แตกต่างกันรู้เท่าๆกัน แล้วชักชวนกัน ไม่เข้าไปหาอาจารย์ ไม่ไปทำวัดไม่ไปปฏิบัติครูบาอาจารย์อยู่นะโอ้จะไปยังไงแล้วเราก็รู้เท่ากับอาจารย์หมดแล้ว นะแล้วชักชวนกันไม่เข้าไปหาอาจารย์ไม่ไปทำวัดปฏิบัติครูบาอาจารย์ นะไม่ปฏิบัติบูชาครู วันหนึ่งพระโพธิสัตว์ผู้เป็นอาจารย์นั่งพักอยู่โคนต้นพุทรา นะวันหนึ่งพระโพธิสัตว์ผู้เป็นอาจารย์นั่งพักอยู่โคนต้นพุทรา พวกมานพผ่านมาเห็นต้องการจะดูหมิ่นอาจารย์นะ พวกมานพผ่านมาเห็นต้องการจะดูหมิ่นอาจารย์เพราะว่า รู้มีความรู้เท่าอาจารย์หมดแล้วอาจารย์สอนมาหมดแล้วรู้เท่าอาจารย์มีอะไรลูกศิษย์ก็มีหมดแล้ว นะ พระอาจารย์พระโพธิสัตว์เป็นอาจารย์นั่งพักอยู่โคนต้นพุทรา พวกมานพผ่านมาเห็นต้องการจะดูหมิ่นอาจารย์ จึงเดินเข้าไปใกล้ นะ จึงเดินเข้าไปใช้เล็บเคาะที่ต้นพุทรา ใช้เล็บเคาะที่ต้นพุทรา ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีแก่น นะ ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีแก่น อาจารย์รู้ว่าพวกเขากำลังดูหมิ่นตน จึงกล่าวว่านี่พวกเธอ เราขอถามปัญหากับพวกเธอหนึ่งข้อ เราขอถามปัญหาพวกเธอหนึ่งข้อ พวกมานพดีใจกล่าวว่าถามมาเลย ถามมาเลยอาจารย์ พวกเรามั่นใจว่าตอบได้แน่นอน พวกเรามั่นใจว่าตอบได้แน่นอน อาจารย์ถามว่าการเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งปวง การเวลาเนี่ยย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งปวง นะ วันนี้ฟังไปชัดเจนเลยนะการเวลาเนี่ยย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งปวง พร้อมทั้งตัวเองด้วย ก็ผู้ใด นะก็ผู้ใดกินการเวลาได้ผู้นั้นชื่อว่าเผาตัณหาที่เผาพวกสัตว์ได้แล้ว คือการเวลาที่ผ่านไป ได้ย่ำยีนะได้ย่ำยีไว้และความไม่มีโรคของสัตว์ทั้งหลายไปด้วย นะและความไม่มีโรคของสัตว์ทั้งหลายสัตว์จึงแก่ชราและเจ็บป่วย นอกจากนี้การเวลาแต่ละขณะนี้แต่ละขณะก็ย่อมพ้นไปด้วยเช่น การนี้ต่างกับการนั้นนะเช่นการนี้ก็ต่างจากการนั้น พวกมนุษย์ฟังและพวกมนุษย์ฟังคำถามแล้วไม่มีใครตอบหรืออธิบายอะไรอะไรได้เลย พากันนั่งนิ่งอยู่อาจารย์กล่าวว่า พวกเธออย่าคิดว่าปัญหานี้มีอยู่ใน นะพวกเธออย่าคิดว่าปัญหานี้มีอยู่ในไตรเพศ พระเวท นะพวกเธอคิดว่ารู้เท่าๆกับเราจึงเปรียบเราเหมือนต้นพุทรา แท้จริงพวกเธอยังไม่รู้อะไรอะไร อีกตั้งมากนะพวกเธอจงไปช่วยกันคิดปัญหานี้ เราให้เวลาคิด7 วัน เราให้เวลานี้คิด7 วัน มานพเหล่านั้นกลับไปยังที่อยู่แล้วช่วยกันคิดตลอด7 วัน ก็ไม่เห็น นะก็ไม่เห็นลู่ทางแก้ปัญหา ในวันที่7ก็ไปหาอาจารย์ไหว้แล้วนั่งลง อาจารย์ถามว่าพวกเจ้าหน้าตาชื่นบานรู้คำตอบแล้วหรือ พวกเขาตอบว่ายังไม่รู้อาจารย์จึงกล่าวตำหนิพวกเขาว่า หัวของนรชน นะหัวของนรชนปรากฏมีจำนวนมาก บนหัวมีผมหนาปกคลุมอยู่ถึงคอ แต่มีแค่บางคนเท่านั้นที่มีหู หมายถึงปัญญา นะ แต่มีแค่ บางคนเท่านั้นที่มีหู หมายถึงปัญญาอาจารย์อธิบายว่าพวกเธอเป็นพวกคนโง่ นะพวกเธอเป็นพวกคนโง่แต่ มีแต่ช่องหู นะมีแต่ช่องหูไม่มีปัญญา จากนั้นเฉลยปัญหาว่าผู้ที่กินกาลเวลาและเผาตัณหาได้คือพระอรหันต์ขีณาสพ เพราะท่านฆ่า การที่จะปฏิสนธิ ต่อไปได้ด้วยอริยมรรค และท่านเผาตัณหาให้เป็นเถ้าถ่านด้วยไฟคือฌาน พวกมานพต่างยอมรับตรงกันว่าอาจารย์ของเรา อาจารย์ของพวกเรามีความรู้ยิ่งใหญ่อย่างน่าอัศจรรย์ ต่างขอขมาโทษหมดความยิ่ง ดูแลปฏิบัติอาจารย์ตามเดิม ดูแลปฏิบัติอาจารย์ตามเดิม คติสำคัญของเรื่องวิชาความรู้ที่เราเรียน ทำให้เคารพอาจารย์มากขึ้นก็ได้ ดูหมิ่นอาจารย์ก็ได้ เนี่ยวิชาความรู้ที่เราเรียนเนี่ย ทำให้ เคารพอาจารย์มากขึ้นก็ได้หรือดูหมิ่นอาจารย์มากขึ้นก็ได้ นะเหมือนกับลูกศิษย์โง่เนี่ยแหละโยมดูถูกอาจารย์ นะโอ้ยเราก็รู้เท่าอาจารย์หมดแล้วอาจารย์สอนอะไรนะพวกเราก็รู้ไม่แตกต่างกับอาจารย์แล้วอาจารย์รู้ยังไงก็รู้หมด อาจารย์ไปนอนใต้ต้นพุทราก็เอาเล็บไปเคาะโอ้แล้วก็ทำนายว่า วันนี้นะ ต้นพุทรานี่ไม่มีแก่น เหมือนกับดูถูกอาจารย์ว่าไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นไม่มีแก่นเป็นอาจารย์ที่ไม่มีแก่น ไม่มีความรู้เลยดูถูกไป อาจารย์ก็เลยถามปัญหา แล้วก็ตอบไม่ได้โยมนะ เนี่ยโยมอาจารย์ก็ ตอบให้ฟังว่า นี่คือพวกเจ้ามีหน้าตาชื่นบานอยู่ แล้วเนี่ยหรือ พวกเขาตอบว่ายังไม่รู้ อาจารย์จึงกล่าวตำหนิพวกเขาว่า หัวของนรชนที่ นะหัวของนรชนปรากฏมีจำนวนมาก บนหัวมีผมหนาปกคลุมอยู่ถึงคอ แต่มีแค่บางคนเท่านั้นที่มีหู หมายถึงมีปัญญา อาจารย์ก็อธิบายว่าพวกเธอเป็นคนโง่ มีแต่ช่องหูไม่มีปัญญา จากนั้นเฉลยปัญหา ผู้ที่กินกาลเวลาและเผาตัณหาได้ก็คือพระอรหันต์ขีณาสพ เพราะท่านฆ่าการที่จะปฏิสนธิ นะไปได้ด้วยอริยมรรคและเผาตัณหาให้ เป็นเท่าฐานด้วยไฟคือฌานอยู่ นะพวกมานพต่างยอมรับตรงกันว่าอาจารย์ของพวกเรา มีความรู้ยิ่งใหญ่อย่างน่าอัศจรรย์ ต่างก็ขอขมาโทษหมดความยิ่งดูแลปฏิบัติอาจารย์ดังเดิมเดี๋ยว นะกาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์รวมทั้งตัวมันเองด้วย ผู้ใด กลืนกินกาลเวลาได้ผู้นั้นชื่อว่าเผาตัณหา ที่แผดเผาสรรพสัตว์ได้แล้วก็คือพระ อรหันต์ขีณาสพนั่นเอง กาโลขสติภูตานิสัพพาสัพ พาเนวะ สหกนาโยจะ การะคโสภูโต สะภูตะปะจนีปจินะการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์รวมทั้งตัวมันเอง ผู้ใดกลืนกินกาลเวลาได้ผู้นั้นชื่อว่าเผาตัณหา ที่แผดเผาสรรพสัตว์ได้แล้วนะก็คือพระอรหันต์ขีณาสพนั่นเอง นี่ก็ นำมา เล่าเป็นนิทานกตัญญูร้อยเรื่องเดียว เพราะกตัญญูคือรู้คุณกตะตอบเวทีคือตอบแทนคุณเนี่ย รู้คุณใครบ้าง หนึ่งลูกต้องรู้คุณพ่อแม่นะเป็นลูกต้องรู้คุณพ่อแม่นะท่านเป็นพระผู้แสนดีให้ชีวิตเป็นครูผู้ประสิทธิ์การศึกษา เป็นหมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยารวมคุณค่าได้แก่พ่อแม่ของเราพ่อแม่ของเรานะโยม เป็นบ่อบุญของลูกนะโยม เป็นบ่อบุญของลูก เมื่อเรารู้คุณแล้วเราจึงต้องตอบแทนคุณคนที่ตอบแทนคุณบิดามารดาพ่อแม่ของเราเปรียบเสมือนรากถ้าเราไม่บำรุงรากก็ยากที่จะเจริญ นี่คือ รู้บุญคุณพ่อแม่เราเป็นคนกตัญญูกตเวทีได้ สอง ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เหมือนนิทานที่เล่ามาสักครู่เป็นบ่อบุญของศิษย์นะ ศิษย์โน้พอเรียนจบอาจารย์ให้ได้สอนวิชาอะไรที่อาจารย์มีอาจารย์ก็สอนหมดเราก็รู้เท่ากับอาจารย์แล้วแต่เราก็เลยไปดูถูกอาจารย์เขา อาจารย์ถามปัญหาก็ตอบไม่ได้ นะไปมาต้องขอโทษนะขอขมาอยู่ นะเพราะนั้นครูบาอาจารย์จึงเป็นบ่อบุญของศิษย์ อย่าไปฉลาดกว่าครูบาอาจารย์ นะ โง่เพื่อให้ได้ความรู้ อย่าเป็น ลูกศิษย์ที่เหมือนกับ น้ำเต็มแก้ว น้ำเต็มแก้วเต็มโอ่งใส่อะไรมันก็ไม่ได้แล้วรู้แล้วทำได้ทุกอย่างสำเร็จแล้ว นะ นี่คือ ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นบ่อบุญของศิษย์ เราสามารถตักตวงบ่อบุญอันนี้ได้ ถ้าเรา เป็นศิษย์ที่เชื่อฟังครูบาอาจารย์อย่าไปดูถูก นะอย่าไปดูถูก นะอย่าไปดูถูกครูบาอาจารย์นะ อันนี้ก็ ไปยังไงเนี่ย เฟซมันไม่ขึ้นมันเป็นยังไงนะ มันเงียบไปหายไปยังไงไม่รู้วันนี้นะ พระราชามหากษัตริย์เป็นบ่อบุญของปวงประชานิกรเหมือนประเทศไทยมี 60-70 ล้าน พระราชามหากษัตริย์ก็เป็นบ่อบุญของ ปวงประชาราษฎร นะอันนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าล่ะ พระพุทธเจ้าก็เป็นบ่อบุญของพุทธศาสนิกชนอยู่ นะพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้านี่เป็นบ่อบุญของพุทธศาสนิกชน พระพุทธคือใครพระธรรมคือใครพระสงฆ์คือใครโยม พระพุทธเจ้า ผู้รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตาม นี่คือพระพุทธเจ้า สองพระธรรม พระธรรมก็คือคำสอนคำสั่งของพระพุทธเจ้า คำสั่งเรียกว่าพระวินัยหรือศีล คำสอนก็คือให้เราได้ทำตาม ถ้าเราไม่ทำตามมันก็ไม่เป็นประโยชน์แก่เรา เพราะพระธรรมที่สอนนั้น ผู้ใดปฏิบัติตามผู้นั้นจะไม่ตกไปในที่ชั่ว ไม่ตกไปในที่ชั่วโยม นะผู้นั้นนะไม่ปฏิบัติตามผู้นั้นก็ไม่ตกมาถ้าผู้ใดปฏิบัติตามผู้นั้นจะไม่ตกไปในที่ชั่ว นะต่อไปพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นบ่อบุญ นะของเราพุทธศาสนิกชนเช่นเดียวกันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระสงฆ์ ผู้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ออกบวชตาม แล้วก็ ศึกษาปริยัติแล้วก็ต้องปฏิบัติปฏิเวท แล้วก็เอามาสอนเอามาบอกกับญาติโยมนี่แหละเรียกว่าพระสงฆ์ นะสงฆ์มีสองประเภทหนึ่งสมมุติสงฆ์ที่เราบวชกันทั่วไปสมมุติขึ้นก่อน จากสมมุติ นะที่บวชเนี่ยก็จะทำให้ได้พระอริยสงฆ์นั่นแหละแต่จะทำได้มากอย่างไร เพราะคนเราไม่ใช่บวชแล้วกิเลสมันหมดที่ไหนเลยมันก็จะมีกิเลสแต่มันก็ต้อง ให้มันเบาบางลงไป โดยเอาคำสอนของพุทธเจ้านี่แหละมาปฏิบัติขัดเกลา นะ ไม่ใช่บวชแล้วเหมือนโยมบางโยมมีโยม อาจารย์บวชลูกชายให้หน่อยเถอะนะอยู่มาตั้ง20 กว่าปีแล้วเนี่ยอาจารย์ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดีหน่อยนะ อาจารย์สอนให้เขาเป็นคนดีหน่อยนะ ถามว่าโยมจะให้ลูกชายบวชกี่วันเล่าโอ้10 วัน 15 วันก็พอแล้ว เขามีงานมีกิจที่จะต้องไปหาเงินโอ้ยบางที ไปหาเงินแต่โง่ไม่มีปัญญาที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเงินที่หามันก็หมดทุกวัน นะคนโง่กินก็ไม่เป็นเล่นก็ไม่เป็นโง่อยู่ นะเพราะนั้นเนี่ย10 วัน 15 วันจะไปสอนอะไร โยมปัจจุบันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโลกมันถึงขั้นกลียุคแล้วนะโยม ถ้าลองให้ลูกหลานบวชเพื่อที่จะไปหาแต่ทรัพย์แต่ไม่มีปัญญาเนี่ย หลายๆคนพระท่านจะบอกก็เกรงใจคนเป็นพ่อเป็นแม่แหมจะเอาลูกมาบวชทั้งทีก็โอ้ยพูดได้ นะ อย่างเงี้ยโยมเพราะนั้นเนี่ยโยมการที่เอาลูกมาบวชเนี่ยโอ้ยเท่าไรโยมบวชกี่วันแล้วโอ้เขาลางานได้10 วัน 15 วัน นะ แล้วก็บอกให้อาจารย์สอน ให้รู้ให้หมดเลยนะโยม10 วัน 15 วัน โอ้ยขนาดห่มผ้าเองยังไม่ได้เลย15 วันบางทียังไม่รู้เลย นะถ้าบางวัดบวชมาแล้วไม่มีการทำวัดสวดมนต์อย่างเงี้ยโอ้ยไม่รู้หรอก นะว่าเขาบวชทำไมบวชเพื่ออะไรมีความประสงค์อย่างไรทำไมจึงต้องให้มาบวชไม่รู้หรอกโยม นะบวชตามประเพณีบวชหนีสงสารบวชผานเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนไปอย่างนั้นแหละ นะเพราะนั้นพระครูบาอาจารย์ที่โยมจะเอาลูกชายมาบวช นะนิมนต์สอนให้สำเร็จหน่อยนะนิมนต์สอนให้รู้หน่อยว่าโยม ถามโยมจริงๆเธอว่า ลูกชายโยมเนี่ยอยู่กับโยมมากี่ปีแล้ว20 กว่าปีบอกงั้น แล้วโยมยังสอนให้เป็นคนดีไม่ได้ นะโยมยังสอนให้เป็นคนดีไม่ได้สอนลูกให้เป็นคนดีไม่ได้ แต่มาอยู่กับพระเนี่ยจะอยู่วัดไหนก็แล้วแต่ก็มาโทษอาจารย์ว่าสอนลูกเขาเป็นคนดีไม่ได้10 วัน 15 วันเนี่ยโยม จะให้สอนให้เป็นพระอรหันต์เลยหรือ มันก็ไม่ได้นะโยม เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่เราว่าเราจะเอาปัญญา ไปหาทรัพย์หรือจะเอาความโง่ไปหาทรัพย์ นะ ถ้าเอาความโง่ไปหาทรัพย์มันก็หาวันต่อวันนั่นนะ ถ้าเอาปัญญาไปหาทรัพย์มันก็ นะฮะ มีกินมีเก็บมีใช้ไม่เดือดร้อนเลยแหละโยมเพราะฉะนั้น โยมที่เอาลูกมาบวช10 วัน 15 วันจะให้สอนให้ลูกเป็นคนดีหมดพระคงทำไม่ได้ ก็พยายามนะปรับจิตปรับใจปรับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วมาเป็นดีเนี่ยโยม เพราะคนที่บวชเนี่ยมันเหมือนปลาที่มันเคยอยู่ในน้ำ นะคนที่มาบวชเนี่ยเหมือนปลาที่อยู่ในน้ำพอเขาเอามาบวชเหมือนกับจับโยนขึ้นบนแห้ง มันก็ต้องใช้เวลากระเสือกกระสนที่จะลงไปในน้ำเห็นไหม บางทีใจมันไม่ได้บวชด้วย นะเหมือนลูกยายพลอยแกงขี้เหล็กใส่หมูมันไม่ได้บวชใจอยู่มันก็ บอกครูบาอาจารย์สอนบอกอะไรไม่เชื่อเพราะว่ามันคิดว่าเดี๋ยวมันก็สึก นะแล้วเป็นยังไงลูกยายพลอยเตะปิ่นโตที่แม่แกงขี้เหล็ก นะ ต่อหน้าต่อตาพระทั้งหลายโยมเนอะ เนี่ยเสียใจมากคนที่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังในตัวเรา เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องถ้าอยากให้ลูกมีปัญญา ต้องสนับสนุน นะไม่ใช่ว่าโอ้ยบวช10 วัน 15 วันจะเป็นพระอรหันต์คงไม่ได้หรอก นะถ้าคนดีมีอุปนิสัยดีมาตั้งแต่เดิมมันก็ง่าย ถ้าคนไม่ดีอุปนิสัยไม่ดีมาตั้งแต่เดิมมันก็ยาก เหมือนนะโยม โอ้ยไอ้คนมีความรู้มีวิชามันก็ไปนั่นหมดส่วนไอ้คนไม่มีงูงูปลาปลาเกเรเกซุงเอามาบวชเป็นพระโยมมันก็ยากนะโยม นะก็บอกก็สอน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาลงอยู่ที่อาจารย์ อาจารย์ทำไมองค์นั้นเป็นอย่างนั้นทำไมองค์นี้เป็นอย่างนี้อยู่ มันก็มาลงหมดโยม จะสอนให้สำเร็จทุกคนเป็นไปไม่ได้ มันอยู่ที่อุปนิสัย ใจคอของแต่ละคน เขาจึงบอกว่าบางคนมาจากนรก มันก็มีความโกรธเป็นเจ้าเรือน บางคนมาจากเปรต มันก็มีความโลภเป็นเจ้าเรือน จะเอาให้มากเขาไว้ นะบางคนมาจากความ สัตว์เดรัจฉานมันก็หลง หลงตัวจนลืมตายหลงกายลืมแก่นั่นแหละนะฮะ หลงไปเรื่อย นี่คือมันก็ต้องฝึกทางนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเอาเลยเวลา นะหาสิ่งละอันพละน้อยมาขยับขยายให้ได้ใจความอยู่ เอาละเวลาหมดเวลาแล้ววันเนี้ยใครจะรวบรวมจะทำบุญน้ำดื่มจะอะไรที่ไหนหรือรวมกลุ่มเดี๋ยวอาตมาจะไปรับเองอยู่นะฮะเมื่อวานก็ไปรับมาจากบ้าน ห่วงตะกวนมาแล้วอยู่บ้านห่วงตะกวนนะอนุโมทนาอยู่ในกุศลของท่าน เอาละเวลาหมดเวลาแล้วใครมีทุกข์ก็ให้หมดทุกข์ ใครยากจนขอให้ร่ำรวยใครเจ็บป่วยก็ขอให้หายไวๆคิดอะไรให้สมความปรารถนาขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองไม่ป่วยตลอดไปรวยไวตลอดกาล สำเร็จตลอดเวลา ไร้ทุกข์สุขทวีมีเงินใช้ไร้โลคาโชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้าเงินทองไหลมานะชาลีติ อยู่ดีกินดีแล้วมีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีเงินใช้จะทำอะไรก็ขอให้รวยให้รวย ไม่เจ็บไม่จนด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร